สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากเพจสวนแดงจินดาค่ะ เพจสำหรับคนที่รักสุขภาพรักสมุนไพรนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอากาศร้อนมากๆ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมักจะมีเหงื่อออกนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยผิวหนังเนี่ยอับชื้นได้ง่ายนะคะ ผิวหนังของเราก็อ่อนแอเซนซิทีฟกับอากาศร้อนด้วยเลยมีอาการที่ เป็นวงคัน คล้ายๆกับโรคกากโรคเกลื้อนนะคะ เป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อราเนาะ วันนี้นะคะหลิงมีสูตรนั่นก็คือต้นชุมเห็ดเทศนั่นเองค่ะ วิธีใช้นะคะ เราจะนำใบสดของต้นชุมเห็ดเทศนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ มาตำนะคะผสมกับน้ำเล็กน้อย แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมคือถ้าสมมุติเราใช้หนึ่งร้อยกรัมใช่ไหมคะ กระเทียมเราก็ใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะตำนะคะ แล้วก็มาผสมกับน้ำปูนแดงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะนำน้ำของใบชุมเห็ดเทศนะคะ มาทาเนี่ยเราเนี่ยต้องขูดผิวหนัง ที่เป็นขุยนะคะ ออกให้หมดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำน้ำชุมเห็ดเทศนะคะ มาทาจนกว่าเขาจะหายค่ะ ชุมเห็ดเทศเนี่ยยังมีส่วนที่จะช่วยรักษาพวกฝีนะคะ พวกฝี พวกแผลผุพองนะคะ วิธีก็ง่ายมากนะคะ ก็คือเอาใบทั้งใบทั้งก้านของต้นชุมเห็ดของต้นชุมเห็ดเทศนะคะ มาตำพอนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำนะคะ ให้ท่วมตัวยานะคะ จากนั้นเราก็ต้มนะคะ ถ้าเรา อยากมีหม้อใช่ไหมคะ เราต้มน้ำเนี่ยให้ได้หนึ่งในสามของน้ำที่เราเติมนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำที่เราต้มนะคะ มาทาในบริเวณที่เราเป็นนะคะ เช้าเย็นจนกว่ามันจะหายนั่นเองค่ะ ชุมเห็ดเทศนะคะ นอกจากจะเป็นยา ที่แก้กากเกลื้อนหรือว่าฝีแผลผุพองนะคะ ใบสดเนี่ยสามารถทานได้นะคะ แก้ท้องผูกได้อีกด้วยค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ กับข้อมูลสาระดีๆจากหลิงหลิงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลิงหลิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเนาะ วันนี้หลิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ